สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องฝนก็ตกอีกแล้วเนาะมื้อนี้วันนี้เนาะนี่ก็มาเอาน้ำหัวกะทิมาตั้ง เตาแก๊สให้ร้อนๆเนาะให้น้ำหัวกะทินี่เขาแตกเป็นมันเนาะครับเมนูเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อนี้ครับผม แกงฟักแฟง น้ำกะทิ ใส่ หมูสับครับ ของแซ่บของนัวบ้านๆมื้อนี้ครับผม ฝนก็เพิ่งหยุดตกใหม่ๆหยุดเมื่อกี้นี่ครับนี่ก็มาเข้าสวนผักสวนครัวเนาะครับผม มาหาเก็บผักเนาะปลูกไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะครับนี่ แต่ฝนนี่ก็ตกบ่อยโพดเนาะครับ อาทิตย์นี่ตกวันต่อวันเลยครับนี่ นู่นนะ สวน ผักสวนข้าวโพดหนานข้าวโพด กำลังงามๆ ก็มีน้ำโหงอยู่ แต่ก็บ่เป็นไรหรอกเนาะ อันนี้ก็ต้นถั่วนั่งครับนี่ โอ้ต้นก็ใหญ่ได้น้ำฝนลงมานี่ เกือบจะได้กินหน่วยแล้วครับ งามดีขนาดเด้นี่ จีมาหาเก็บเอายอดใบโหระพาครับ ยอดใบโหระพาหาเอายอดอ่อนๆงามๆไปใส่แกงครับ โอ้ต้นนี้ยอดกำลังรัดงามๆพอดีเลยเนี่ย อืมเอายอดอ่อนๆอ้วๆเนี่ย ไป ฝนตกใส่นี่งามดีขนาด ได้กลิ่นหอมเลยครับนี่ใบโหระพาไหม มาตอนนี้น้ำหัวกะทิก็ แตกเป็นมันพอดีแล้วนี่ใส่พริกแกงลงไปเลยพริกแกง ตำเอง โอ้ยเผ็ดจวดจวดพอดีพอดีเลย
เฮ็ดโพด
คนให้เข้ากันนี่ น้ำหัวกะทิครับ มาปรุงรสชาติใส่น้ำปลา ปรุงไปพร้อมๆกันเลยครับนี่ ใส่หมูสับลงไป โอ้ยใส่หลายๆเลยนี่ แต่บ่หลายเป็นไรดอกใส่พอดีพอดีนะครับนี่พอประมาณเพราะว่าน้ำกะทินี่ก็ได้หลายอยู่ครับนี่ เข้าให้เข้าทั่วถึงกันเนาะ โอ้น้ำหัวกะทินี่มันดี
มันดี
มันใส่จ่อยกลิ่นหอมขึ้นมาเลยนี่ครับ มาใส่ฟักแฟงหั่นซอยพอดีปากพอดีคำเลย โอ้ยเสียงฝนก็มาอีกรอบสองเลยครับนี่ เสียงลิ้นสะสะสะเลยฝนนี่โอ้ยฝนดีมาก ดีกันว่าท่วมนาในเขาท่วมเขาในนาเหมือนครับ หาหมองเปิดก็บ่มี ท่วมทั่วกันเบิดเนาะน้ำปีนี้ฝนปีนี้อ่ะ นี่เฮ็ดกับข้าวกินฟังเสียงฝนไปน้ำ โอ้
มันจริงเลย
ตามไปด้วยน้ำหางกะทิครับนี่โอ้ยใส่ลงไปเลยเนี่ย พอได้สดเนาะแกงครับนี่แกงกะทิฟักแฟงใส่หมูสับเนาะ
มันเลย
โอ้คุณน่ะสีน้ำกะทิ ก็สีพริกแกงเนี่ย
มัน
โอ้ สีส้มสีทองเลยครับ
มัน
มันเนาะมันดีอะน้ำหัวกะทิเนี่ย โอ้ฟักแฟงฟักกะเริ่มเปื่อยพอดีครับนี่บัดนี้มาปิดท้ายความแซ่บครับ
แล้วก็เกลือแบบ
ใส่ผงนัวลงไป ขยายความแซ่บ
อืม
ขยายรินโอ้ยแซ่บนัวแซ่บนัวเด้อบัดนี้
เอามาเอา
ปัดโท คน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 เข้ากัน
มาแล้วมาชิมดู มาชิมน้ำมัน
มามาชิมรสชาติครับ จะแซ่บนัวพอดีหรือยังโอ้ยร้อนๆอยู่เอามาชิมสัก ปลายช้อน โอ้ยควันหุยกรุ๊บเลยครับเนี่ย โอ้ แจ่มแจ่มแซ่บกำลังพอดี กำลังน่าอยู่น่ากินกินหอมมากๆเลยปิดท้ายครับใส่ใบโหระพาเพิ่มความหอม
เอาหัวปลาใส่ พอแล้ว
โอ้ยเก็บมาใหม่ๆเลย คนคนคนให้กลิ่นหอม ใบโหระพานี่ ซึมเข้าทั่วถึง ทั้งหม้อเลยครับ มาเลยครับผมมากินมาอยู่น้ำกันมื้อนี้ครับผ
หน่อยโดดออก
ม แซ่บๆน้ำกันเด้อครับ มาครับผม มาโรย ใบโหระพาสดๆลงไป เพิ่มความหอมสดๆโอ้โหกลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับนี่ กลิ่นของ ใบกะเพราสดเนี่ย โอ้ยจัดจ้านจัดจ้านนี่กับใส่พริก พริกแกงตำเอง มากินออเดิร์ฟออเดิร์ฟน้ำกันเด้อครับผม คำใหญ่ๆไปเลยหมูสามชั้นครับโอ้ย พูดผิดครับผม หมูสับหมูสับโอ้ยร้อนๆ โอ้โห หอมกลุ่นชวนหิวเลยครับ